สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามยุพยาบาลข้างบ้านค่ะ มาดามเป็นเพื่อนบ้านของคุณที่คุณสามารถปรึกษาปัญหาสุขภาพได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มีท่านใดในที่นี้คะที่เป็นแผลเป็นที่บริเวณใบหน้าหลังจากที่เกิดบาดแผลขึ้นค่ะ ไม่ว่าบาดแผลนั้นจะเป็นแผลเป็นนูน แผลเป็นที่เป็นสีดำก็สร้างความไม่มั่นใจให้กับเราทั้งสิ้นเลยนะคะ ในคลิปนี้มาดามจะมาแบ่งปันถึงวิธีการจัดการแผลเป็นที่เป็นรอยดำบริเวณใบหน้าค่ะ ซึ่งแผลที่เป็นรอยดำบริเวณใบหน้าเหล่านี้นะคะ มักจะเกิดจากแผลถลอกค่ะ และหลังจากที่แผลหายแล้ว อาจจะได้รับการดูแลที่ไม่ถูกต้องหรือว่าได้รับการดูแลปกป้องแสงแดดไม่ดีเท่าที่ควร ก็จะทำให้ผิวบริเวณที่เกิดใหม่ มีสีดำคล้ำขึ้นค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กลัวการศัลยกรรม หรือกลัวการฉีดยาใด ๆนะคะ วันนี้มาดามมีเทคนิคของการดูแล แผลเป็นที่เป็นสีดำคล้ำด้วยวิธีธรรมชาติและได้ผลมาฝากค่ะ มีวิธีทำอย่างไรตามมาดามมาเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องมาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีค่ะ 1. Cleansing ค่ะ Cleansing จะต้องใช้เพื่อที่จะเช็ดคราบเครื่องสำอางออกให้หมดนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาที่เรากัวซาอาจจะทำให้คราบเครื่องสำอางหรือว่า เศษสิ่งสกปรกที่อยู่บนบริเวณใบหน้าของเราลงไปลึกมาดามใช้เป็นออร์แกนิก
ใต้ชั้นผิวค่ะ
หรือไม่ก็ใช้เป็นพวก เวชสำอางนะคะ เพราะพวกนี้ก็จะมีสารเคมีที่เป็นอันตรายน้อยหน่อย แล้วก็จะ ปลอดภัยสำหรับใบหน้าของเราค่ะ 2 ค่ะสำลีนะคะ สำลีไว้สำหรับชุบน้ำแล้วก็เช็ดทำความสะอาดพวกเครื่องสำอางออกหลังจากที่เราใช้คลีนซิ่งนะคะ 3 ค่ะ น้ำสะอาดค่ะ ไว้สำหรับเช็ดคราบเครื่องสำอางออกจากใบหน้านะคะ หลังจากที่เราใช้คลีนซิ่งใช้คู่กับสำลีนั่นเองค่ะ 4 ค่ะ ก็จะเป็นครีมโลชั่น หรือว่า เครื่องสำอางใดๆของเราที่เราใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น night cream day cream หรือว่าเซรั่มต่างๆนะคะ เหล่านี้จะใช้เป็นสารหล่อลื่นที่เราจะใช้เวลาที่เราทานะคะ เพื่อ ที่จะไม่ให้เกิดการเสียดสีขณะที่เรากัวซาค่ะ แล้วก็จะได้คุณสมบัติในการที่จะผลักพวก เครื่องสำอางเหล่านี้นะคะ หรือว่าพวกครีมเหล่านี้นะคะ ลงไป ใต้ชั้นผิวมากขึ้นค่ะ 5 นะคะ ก็จะเป็น ใบกัวซาค่ะ ซึ่งใบกัวซาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า ความสะดวกของเรานะคะ ว่าเราจะใช้อะไร หากเราไม่มีก็อาจจะใช้หวีอย่างเช่นที่มาดามเคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะ ค่ะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราก็ทำความสะอาดใบหน้าของเราให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยการอาจจะใช้ cleansing เช็ดทำความสะอาด และเช็ดออกด้วยสำลี จนเรารู้สึกว่าสะอาดดีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมา ใช้เครื่องสำอางที่เรามีนะคะ มาดามก็จะใช้ night cream นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นๆนะคะ มาดามก็จะใช้ night cream แล้วก็ใช้เซรั่มนะคะ ผสมกันเลยนะคะ ผสมกันเพื่อที่จะ ให้ใช้คุณสมบัติของทั้ง2ชนิดนี้นะคะ เพื่อที่จะบำรุงใบหน้าด้วย เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าด้วย ส่วนมาดามอายุเยอะแล้ว ก็จะใช้ครีมที่เป็นลักษณะของเนื้อครีม เพราะ เนื้อครีมเหล่านี้จะช่วยอุ้มน้ำในผิวได้ดีกว่าที่เป็นเซรั่มนะคะ และเหมาะกับใบหน้าที่อาจจะ อายุเยอะนะคะ แล้วก็อย่างใบหน้าของมาดามเนี่ยก็จะเป็น รูขุมขนใหญ่นะคะ รูขุมขนใหญ่ก็จะเหมาะสำหรับใช้ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ เพราะว่า หน้าจะแห้งนะคะ หน้าแห้งนะคะ ก็จะเลือกใช้ครีมแบบนี้ หรือบางท่านนะคะ อาจจะใช้เป็นน้ำมันก็ได้นะคะ น้ำมันที่มาดามแนะนำให้ใช้นะคะ ก็จะเป็นพวก น้ำมันมะกอกนะคะ หรือไม่ก็น้ำมันงานะคะ แต่น้ำมันทั้งสองชนิดนี้นะคะ อาจจะต้องได้เลือกหน่อยว่าถ้าหากสภาพหน้าเราร้อนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งหมดทั้งร้อนและเย็นนะคะ แต่ถ้าน้ำมันงาอาจจะต้องใช้สำหรับผิวที่มีลักษณะผิวเย็นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น จะไม่ได้ใช้สำหรับทุกๆคนค่ะ ส่วนน้ำมันมะพร้าวหลายคนก็อาจจะนิยมใช้นะคะ ส่วนในส่วนตัวของมาดามแล้วมาดามเห็นว่าในน้ำมันมะพร้าวเนี่ยอาจจะใช้ในบริเวณผิวอื่นๆได้นะคะ แต่สำหรับผิวหน้าเนี่ยด้วยความที่โมเลกุลเขาใหญ่ เขาอาจจะซึมซาบช้านะคะ ซึมเข้าไปในผิวช้า ก็จะทำให้ตกค้าง แต่หลายคนก็นิยมใช้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ในส่วนตัวของมาดามไม่นิยมใช้กับใบหน้าค่ะ จะใช้น้ำมันมะกอกมากกว่านะคะ วันนี้มาดามจะมาสาธิตถึงการแก้ไขรอยดำที่บริเวณ ริมฝีปากค่ะ มีเพื่อนถามมาว่ามีแผลเป็นที่บริเวณตรงริมฝีปากตรงนี้ค่ะ จะแก้ไขยังไงนะคะ วันนี้มาดามก็จะมาแบ่งปันถึงวิธีการแก้ไขที่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของบริเวณทุกส่วนบนใบหน้าเนี่ย มันสามารถแก้ไขด้วยการกัวซาได้ทั้งหมด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับแนวลักษณะการขูดนะคะ แนวลักษณะการขูดของแต่ละแนวนะคะ มันก็จะมีข้อที่แตกต่างกัน เนื่องจากว่าเราจะขูดตามแนวของกล้ามเนื้อ หากเรารู้แนวของกล้ามเนื้อว่ามันอยู่ยังไงไปยังไง เราก็ทำตามหลักนั้นเลยค่ะ ก็คือขูดตามหลักแนวของกล้ามเนื้อเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามา ลองทำดูเลยนะคะ แล้วก็ใช้ครีมที่เราผสมแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดใบหน้าแล้วเรียบร้อยนะ เราก็ใช้ครีมทาบริเวณที่เราจะกัวซาเลยนะคะ ทาลงไปเลยค่ะ ตรงบริเวณริมฝีปากของเราเนี่ย เขาก็ จะมีลักษณะกล้ามเนื้อเป็นวงกลมนะคะ เป็นวงกลมรอบริมฝีปาก เพราะฉะนั้นหากเราไม่รู้ว่าเราจะดูแลบริเวณนี้ยังไง เรากัวซาไม่ถูกเนี่ย อาจจะทำให้ปากเราย้วยแล้วก็เสียรูปทรงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะแก้ไข ใดๆนะคะ ที่บริเวณรอบริมฝีปาก เราจะต้องกัวซาแบบ นึกถึงแนวกล้ามเนื้อของเขานะคะ ก็คือเขาจะอยู่ในแนววงกลม เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการนะคะ หากเรามีแผลบริเวณนี้นะคะ เราก็ใช้วิธีการใช้มือของเรานะคะ ตรึงผิวที่บริเวณมุมปากตรงนี้ไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ใบกัวซานะคะ เอียง 45 องศานะคะ กวาดเข้ามาค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้เลยนะคะ 10 ครั้งค่ะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณที่เรากัวซาเนี่ยจะเป็นรอยเรื่อๆนะ สีชมพูนะคะ น้ำหนักเนี่ยลงพอประมาณแล้วลงพอดีพอดี อย่าให้แรงเกินไปจนถึงผิวสีแดงๆนะคะ และเมื่อเราทำที่ริมฝีปากแล้วถึงแม้ว่าตรงบริเวณนี้จะเป็นแผล บริเวณอื่นไม่เป็นแผล เราก็ทำที่อื่นให้ด้วยค่ะ ทำริมฝีปากอื่นด้วยเพื่อปากของเราจะได้รูปไปเลยนะคะ เราก็กัวซาที่รอบริมฝีปากของเราเลยค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ คราวนี้เราก็ทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวปากของเราจะสวยไม่เท่ากัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ข้างล่างด้วยนะคะ 1 มาดามไม่ทาครีมเพิ่มเนื่องจากว่ามันติดที่ใบกัวซาเนี่ยเยอะแล้วนะคะ 1 ข้อควรระวังคือ อย่าให้ผิวของเราแห้งนะคะ หากมันรู้สึกแห้งๆตึงๆ ขอให้เราเติมครีมหรือว่าเพิ่มครีมลงไปนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็ตรงร่องจมูกนะคะเราก็ทำด้วย ทำขีดลงตามนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ แผลเราจะค่อยๆดีขึ้น การกัวซานะคะจะมีประโยชน์ หลักๆอยู่3ประการด้วยกันค่ะ ประการที่1นะคะก็คือจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด หรือว่ากระตุ้นพวกเส้นเลือดให้มีการไหลเวียนที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในหลอดเลือดเนี่ยจะมีทั้งน้ำเหลือง แล้วก็มีทั้งน้ำเลือดนะคะ ซึ่งน้ำเหลืองเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการที่จะเก็บเอาพวกตกพวกสารที่มันตกค้างที่มันแบบไม่ใช้แล้ว เหลือใช้แล้วนะคะนำไปทิ้งที่ท่อน้ำเหลืองนะคะ และในขณะเดียวกันเลือดที่มากับท่อน้ำเลือดเนี่ยค่ะ ก็จะนำออกซิเจนนะคะมาส่งให้แผลทำให้บาดแผลเนี่ยได้รับออกซิเจนมากขึ้น เกิดการหายกระบวนการหายของแผลได้ดีขึ้นนะคะ และประโยชน์ที่3ก็คือการกัวซาจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนโดยวิธีธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหลังจากกัวซาจะต้องดื่มน้ำมากๆนะคะ ดื่มน้ำในปริมาณที่มากพอนะคะ ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ คำนวณโดยใช้น้ำหนักตัวนะคะ ประมาณ 50 ซีซีต่อน้ำหนักตัวใน 1 กิโลกรัมนะคะ สมมติอย่างมาดามหนัก 50 นะคะ 50 คูณ 50 ก็ 2,500 ซีซีต่อวัน ก็ 2,500 ถึง 3,000 สามารถดื่มได้เลย เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนฤดูร้อนนะคะ ก็สามารถดื่มได้ถ้าหากว่าไม่มีข้อยกเว้นในการดื่มน้ำไม่มีปัญหาเกี่ยวกับไตค่ะ ถ้าเรากัวซาอย่างน้อย 3 วันครั้ง ก็จะช่วยกระตุ้นให้ แผลของเราเนี่ยกระจ่างใสและจางลง และผิวบริเวณนี้ที่ขึ้นมาใหม่น่าจะเป็นผิวที่สมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ลองไปทำดูนะคะ หากมีข้อสงสัยใดๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ พบกับมาดามอีกครั้งในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ หากกลัวว่าจะมีแผลเป็นหลังเกิดบาดแผล ก็ ไปดู คลิปก่อนๆของมาดามได้นะคะ ว่าหลังจากที่เราเกิดบาดแผลขึ้น เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแผลเป็นค่ะ สำหรับวันนี้มาดามก็ลาทุกคนไปก่อนค่ะ หากต้องการสอบถามมาดามเป็นการส่วนตัว สามารถสมัครสมาชิกได้ค่ะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายค่ะ หรือหากต้องการสนับสนุนมาดาม สามารถ ที่จะช่วยสนับสนุนมาดามที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มาดามก็ลาทุกคนไปก่อนค่ะ พบกับมาดามอีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ